สวัสดีค่ะ วันนี้ทองดีพามาเที่ยวป่าครับ อุ้ย ขวล่ามีของเล่นเยอะแยะเลยนี่ มีของเล่นเยอะแยะเลย ทองดี ทองดีพามาเที่ยวครับผม พามาเที่ยวป่า
De går så vi kan prova. Mamma visar dig. Mamma går med dig.
จะไม่ยอมลงคุณชาย สงสัยจะ ง่วงด้วย อู้ stora träd ติตูด Var är Tommy? Var är ทองดี Jag ser dig. Var är ทองดี Jag ser dig. โอ้ว้า <laughs> Jag ser dig. นู่น vatten นู่น vatten Jag ser dig. นี่สวนสาธารณะสวน ค่ะ สวนสาธารณะ มีมาวิ่งมาเดินได้เขามีทางให้เดิน เดิน3 กิโล4 กิโลเดินได้นะคะ นั่นก็มีที่ปิ้งย่างให้ด้วย ใครเอา อะไรมาปิ้งมาย่างเขามีที่ปิ้งย่างให้ค่ะ เราก็เอาแต่อุปกรณ์มานะคะ นั่นนะคะเขานั่งปิ้งย่างกันอยู่นู่น นี่ก็จะเป็นลำธาร ป่านี้ก็มีเห็ดด้วยนะคะ คุณย่าเคยมาหาเห็ด <laughs> ดูนก นกเหงาเป็นป่วยหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูทองดีกันค่ะ ไปดูทองดีกันทองดี ลองไต่ไอ้นี่ไดโนเสาร์ มีเครื่องเล่นให้ออกกำลังกาย มีไต่เชือก มี โหนเชือก ให้เด็กๆได้ฝึกออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาไม้ มาทำเป็นแบบนี้ มาทำเป็นพักแบบนี้ เอาไม้มาทำเป็นพัก เอาไม้เป็นท่อนเลย ทำเป็นพักแบบนี้ ให้เด็กหัดไต่นะคะ ให้เด็กหัดไต่ Vem vill köpa? <laughs> Säljer ni ไอศครีม ฮะ Vem vill köpa? นู่นทองดี เฮ้ย อุ๊ยแปลงร่างแปลงร่างอ่ะสไปเดอร์แมนแปลงร่างสไปเดอร์แมนแปลงร่าง
โอ้เป็นจิโกะเลยอ่ะ
เออสไปเดอร์แมนแปลงร่าง เขามากับแม่เขาก็ไม่ค่อยสนใจย่าหรอก เออ เออ โอ้โอ้โอ้ Ta försiktig, ta försiktig. แต่ขนาด också one two three four นะคะก็มีเชือก ให้เด็กๆได้ไต่ได้วิ่งกันนะคะ พื้นเขาก็เอาแบบไอ เศษไม้อะ มาวะใส่ ให้มันน่าเดินนะคะ ให้สะอาดสะอ้านเนาะ ต้นไม้มีแต่ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะนี่เป็นสถานที่ของราชการนะคะ นู่นทองดีไต่ ไต่ราว <laughs>
อุ๊บดี
เอา balansen
อุ๊บดี
Gå balansen one two three four.
กานะเนี่ยโกงเนี่ย
Bravo. แปลงร่าง
สไปเดอร์แมนทำไง
แปลงร่าง แปลงร่าง สนามเด็กเล่นหรือว่าไอ้ที่เล่นให้เด็กเนี่ยเขามีไปทั่วเลยนะคะเขาจะมีสวัสดิการให้ โอ้ duktig ว้าว Duktig ทองดี
Hola, hola, คุณเข้ามาเนี้ยโอ้ย
<laughs> อู้
Jag kan stänga dig igen.
อันนี้สูงเกิน สูงเกิน เอาไม่ไหว ไปแล้ว ไปอีกแล้ว
Jag tror bara är här. Jag går på över. Elias! Ta dig! En, två, tre, fyra. Au, au. Fem.
Balansen. Gå balansen.
ทางโน้นเหรอทางไหนเดิน
อากาศดีพาออกข้างนอก อากาศแย่ๆค่อยพาไปเล่นไอ้ที่เล่น อากาศดีมีไม่เยอะ
Vad gör du?
เดี๋ยวก็หนาวแล้ว เดี๋ยวก็หนาว
Vatten, ja. Vatten där.
โอ้ Vad är det för någon?
Ja. Ja.
Är det myror? Är det myror hos? Wow, det finns vatten också. โอ้ Kan du visa? อุ้ยทองดีบอกมีน้ำด้วยข้างใน ว้าว Vatten Vatten det finns vatten i hålet. ไอ้นี่มันเก่งเท่าไหร่นี่ <laughs>
โอ้ น้ำก็มี
โอ้ Titta. ว้าว
เอา เราไปเริ่มตรงนั้น
เอออะ เอออะ มันไกลเกินอะเอาไม่ถึงอะ <laughs> ไกลเกินเอาไม่ถึง
โอ้ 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 tre
<laughs>
อะอะค่ะอะค่ะค่ะ
Det var lång steg. <laughs> เด็กๆก็มาออกกำลังกายกันนะคะ บางคนก็หยุดแล้วไอ้ semester อยู่บ้านกับผู้ปกครองก็มาออกกำลังกายกัน แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ บางคนก็ยังไม่หยุด
ไอ้เขามีมั่วแล้ว
<laughs> ใครมั่ว <laughs>
มั่ว มั่ว มั่ว
สไปเดอร์แมนยัง แปลงร่างยัง นั่นเนี่ย ไปอีกแล้วเอาไปอีกแล้ว หน้าขมำเด้อลูก หน้าขมำเด้อ ติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด
ไม่มีของมีค่าในกระเป๋าใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอก ไม่มี โอ้
โอ้
บู <laughs> บู
เขียว
บู
Can I work here?
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Cupcakes and ice cream. Here. Here. What type of? Mama. Mama.
ใส่ทองเต็มแขนเต็มขาหนู ใส่ทองเต็มแขนเต็มขาเลย พวกอพยพ ใส่ทองเต็มตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลกมาแล้วนะเอ็น
มีแต่พวกรวยๆและมันเข้ามาได้ พวกจนๆก็มีน้อย
อันนี้แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย บาลานซ์เซล่ะเองด้วยแหละ
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววิ่งไล่จับทองดีก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ทองดีบ๊ายบายก่อน
ให้ดูสิให้ดู
เฮโดก่อน เฮโดท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่กับพุชอะ
วิ่งกะวิ่งกะย่า
วิ่งกะ
I love you ยัง <laughs>
ยุ่งเหรอยุ่ง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
โพสดีละ
เอาบรรยากาศป่าๆมาฝากค่ะวันนี้ ป่าอันแสนสวยงามค่ะ
ป๊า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 เอ๊ะ two three
อุ๊บ ฮอปปะฮอปปะโพเอาขึ้นเลยกระโดดเลย กระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นเลย ขึ้นไหวไหม <laughs> ขึ้นไหวไหม
ขึ้นไม่ได้ มันมาเย็นป่ามา ขึ้นแล้วค่อยปล่อย
ฮอปปะ
โอ้
อุ้ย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  Snurra snurra den snurra อุ้ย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 
Hålla fin.
Hålla fin นะ อุ้ย duktig
Hålla.
Duktig ลิงจ๋อ ลิงจ๋ออู้ duktig
En gång till.
Du klarar dig.
Med.
แม่ ไปแล้ว